สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้แซ่บๆยาวไปยาวไปนะคะ กับเมนู อู๋หน่อไม้นะคะ ในหม้อนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ก็มีหน่อไม้ มีน้ำย่านาง โขลกพริกนะคะ กับหอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปใส่ปลาร้าใส่ผงนัวหรือว่าใส่ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่น้ำปลา แล้วก็ผักก็จะมีใบแมงลัก ต้นหอม ชะอม ก็คือใส่ผักที่เราชอบนะคะผักเครื่องเคียงของเรานะคะ ก็จะมีผักชีลาว ใบบัวบก ต้นหอม แล้วก็เอาผักที่เราชอบนั่นแหละค่ะนะคะ มากิน คู่กับเมนูนี้ไปนะคะ ก็วันนี้ป้าเพชรซี่ก็จะมีข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอดมาด้วยนะคะ น่ากินนะคะทำร้อนๆเลยทำใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาต กินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ก็ ท้ายคลิปของเราวันนี้นะคะ ก็มีนะคะ มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็คือห้องลองชุดนะคะ ห้องลองชุด อุ้ยมันร้อนเลย พริกเนี่ย ลูกโดดเนี่ย เราใส่ตามชอบเลยนะคะ เอาที่เรากินได้นะคะ ล้างแล้วนะคะ พริกนี่ไม่ใช่พริกชี้ฟ้านะคะ แถวอีสานเขาจะเรียกว่า พริกโพน พริกโพน ที่เขาเรียกกันนะคะ มันเป็นหน่อไม้ แม่ป้าเพชรซี่เขา เขาทำ แล้วเขาก็อูหรือว่าวอร์มไว้กับน้ำยะนางแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วก็ให้ป้ามา ส่วนป้าจะมาทำเมนูไหนเนี่ยก็เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นดำๆนี้ไม่ใช่น้ำปูนะคะ ปกติเวลาเราใส่น้ำปูเนาะไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่า หน่อไม้เขาจะดำแต่อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้น้ำยะนาง เราอูวิทอ่ะเราวอร์มเขากับหน่อไม้แล้วใส่ในตู้เย็นไว้มันก็จะดำแบบเนี้ย เหมือนแบบว่ามันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ น้ำยะนางมันซึมเข้าไปในหน่อไม้ ชะอมก็มีทั้งสด แล้วก็ใส่เข้าไปใน อูของเราด้วย ใบบัวบกก็ถูกถูก กำหนึ่งนะคะเนี่ยแบ่งเป็นสองข้าง สิบบาท อร่อยดีค่ะทำแบบง่ายๆ คือใส่ผักใส่อะไรอ่ะลงไปเลยนะคะค่อยเอาขึ้นตั้งตั้งไฟ อย่าไปปรุงให้เค็มมากนะคะหน่อไม้ไม่อร่อยนะคะ บางทีเราทำเค็มเกินกินไม่ได้เลยนะคะหน่อไม้ถ้ามันเค็ม บางคนก็จะใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะ อืม งามมาก ใบบัวบก กินกับลาบก็อร่อย ผักชี ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่โหมดเล่าเรื่องของเรานะคะ วันนี้ก็เสนอตอนนะคะ ห้องลองชุด ห้องลองชุดนี้ก็เกิดขึ้นกับหญิง หญิงวัยทำงานคนหนึ่งนะคะ เป็นหรือว่าเป็นหญิงออฟฟิศนั่นเองนะคะ ก็วันนั้นก็เหมือนเป็นวันหยุดของของนางนะคะ นางก็เลยได้ไปเดินช้อปปิ้ง นางก็ได้ไปเจอร้าน ขายผ้า ขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ร้านหนึ่งนางก็เดินเข้าไป นางเข้าไปนางก็แบบเดินดูเสื้อผ้าอะไรไปนี่แหละค่ะ ทีนี้นางก็ไปสะดุดตากับเสื้อกันหนาวอยู่ตัวหนึ่ง ที่นางแบบว่าเคยใส่เป็นเสื้อกันหนาวคล้ายๆกับเสื้อกันหนาวอ่ะตัวแรกที่นางเคยใส่คือลวดลายทุกอย่างเหมือนกันเลยนางก็รู้สึกอุ้ย ยังมีรุ่นนี้ขายอีกเหรอเลยนางก็จับรูปแบบรูปแบบว่าแบบรู้สึกแบบว่าเหมือนย้อนย้อนอดีตได้ แบบว่าเหมือนแบบทำให้นึกถึงอดีตที่ผ่านมาของนางนะคะแล้วนี่นางอ่ะช่วงที่ดูเสื้อกันหนาวอยู่นั้นนางก็ มองไปเห็นหุ่นหุ่นตัวหนึ่ง หุ่นตัวนั้นก็ใส่ชุด ใส่ชุดคล้ายๆกับที่นางเคยใส่เล่นโชว์เปียโนตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ขึ้นโชว์เปียโนเลยนะคะ ทีนี้นางก็เดินไปจับบอกอุ้ย อุ้ยชุดแบบนี้ยังยังมีอีกเหรอยังเหลืออีกเหรอและนางก็แบบว่า รูปอ่าชุดนั้นเหมือนกับนึกย้อนเวลาไปที่ว่าโอ้โหมีแบบมีแต่คำชมเข้ามาหลังจากที่นางเล่นเปียโนเสร็จ อันนี้พลางสายตาก็มองไปที่อีกชุดหนึ่งมันเหมือนเป็นชุดที่แม่แม่นางเคยซื้อให้ตอนนางออกเดทครั้งแรก ครั้งแรกอ่ะตอนเริ่มเป็นสาว นางก็แบบตื่นเต้นแบบว่ารู้สึกเหมือนนึกถึงอ่ะอ่าพี่คนนั้นอ่ะพี่ผู้ชายคนนั้นที่แบบว่าอืมแบบว่า คือแบบเหมือนนึกย้อนอดีตได้ นางก็เลยอยากจะลองชุดทั้งสามชุดเลยก็หยิบหยิบหยิบเข้ามา ก็มองไปซ้ายขวาเออก็แปลกเพิ่งจะสังเกตว่าในร้านนี้ก็ไม่มีพนักงานอะไรเลยอย่างนี้นะคะทีนี้นางก็เดินเข้าไปที่ห้องลองเสื้อ ห้องลองชุดนะเขาจะเรียกห้องลองชุด นางก็ไม่เห็นพนักงานอยู่หรือปกติเขาจะมีใบให้เราใช่ไหมว่าเราเอาชุดเข้าไปกี่ชุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นใคร นางเห็นแต่ป้ายที่ก็เขียนบอกไว้ว่า หนึ่งคนต่อหนึ่งชุด ให้ลองหนึ่งคนต่อหนึ่งชุดเท่านั้น เป็นป้ายใหญ่มากเลยนะคะ ติดอยู่ข้างหน้า นางก็ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ข้างในไหมก็เงียบนะคะ ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ข้างในไหมนางก็เคาะเพื่อเคาะเช็คดูนะคะ ก็ไม่มีเสียงตอบรับมา นางก็เลยเปิดประตูห้องลองชุด ก็เปิดเข้าไปก็ไม่มีใครอยู่ข้างใน แต่มันมีเงา เพราะว่าเวลาห้องลองชุดมันจะมีกระจกใช่ไหม อ่าเงาเหมือนอ่าเหมือนพวกหุ่นอะหุ่นอะหลายๆตัวน่ะมามามองดูอยู่ข้างหลังนางก็หันไป เอ้าหุ่นมันก็อยู่ปกติ แต่ว่าตอนที่นางเปิดประตูมันก็เหมือนเห็นเงาแบบว่าโอ้โหหกเจ็ดตัวเลยนะหุ่นทั้งมีผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่นางก็ไม่ได้สนใจนะก็เข้าไปลองชุด นางก็เอาชุดแรกมาลอง ก็เป็นเสื้อกันหนาวตัวแรกเนาะ พอนางนางลองแล้วนางนางก็นึกถึงคำที่โอ้โหเพื่อนแบบว่า ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็เอาไปลงใส่ไปโรงเรียนเงี้ยเพื่อนก็ชมโอ้โหเสื้อกันหนาวสวยเนาะเป็นแบบเหมือนแบบ เป็นคนที่แต่งตัวดีเป็นเป็นเป็นผู้นำด้านแฟชั่นได้เลยนะอะไรเงี้ยนางก็ใส่ไปนางก็รู้สึกแบบ ปลื้มนึกถึงอดีตที่มีแต่คนชม เวลานางใส่เสื้อกันหนาวตัวนี้ไอ้ช่วงที่กำลังปลื้มอยู่กับคำชมอดีตอยู่นั้นก็มีเสียงแบบว่า อ่าเหมือนคนจะเปิดเข้ามากึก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 อะไรเงี้ยเหมือนจะเปิดประตูเข้ามานางก็บอกว่าขอโทษนะคะ มีคนอยู่ข้างในค่ะ อย่างเงี้ยนางก็แบบโอเคถอดชุดเสื้อกันหนาวออก แล้วนางก็หยิบชุดที่ใส่เล่นเปียโนเป็นชุดแสกยาวเนี่ย นางก็แบบว่าใส่เข้าไปแล้วนางก็นึกถึงโหเสียงปรบมือแบบกึ่งก้องแบบว่าห้องที่แสดงมากเลย มีแต่คำชมว่านางเล่นเก่งมากรวมทั้งพ่อกับแม่ ก็ชมนาง ว่านางแบบว่าโอ้โหเก่งมากอะไรนางกำลังปลื้มอยู่กับคำชมอดีตนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอดีตที่มันผ่านมาแล้ว เพราะว่าพอเวลานางใส่ชุดอ่านี้แล้วมันจะทำให้แบบนึกถึงอดีตเก่าๆไอ้ช่วงที่กำลังแบบว่าเคลิ้มอยู่กับไอ้คำชมในอดีตของนางอยู่นั้นนะคะ ก็มีเสียงเคาะประตูตึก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 แล้วก็หมุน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 เหมือนแบบเร่งให้นางออกมาฉันจะฉันจะลองบ้างอะไรเงี้ยนางก็บอกว่า โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออีกชุดหนึ่งขออีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะนางก็รีบถอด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 แล้วก็เอาชุดที่สามที่นางเอาเข้ามานะลอง จริงๆป้าเขาบอกเลยนะคะว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งชุดนะคะ ให้ลองหนึ่งชุดต่อหนึ่งครั้งหนึ่งคนนะคะ แต่นางไม่ค่ะ เพราะว่ามันไม่เห็นมีใครนางก็เอาชุดที่สามมาเป็นชุดที่ออกเดทครั้งแรกนะคะ กับหนุ่มที่นางชอบ พอนางลองชุดนี้แล้วนางก็นึกถึงแบบที่วันที่ได้ออกเดทกับอ่าหนุ่มที่นางชอบเนี่ยนางก็บอกว่านึกเสียดายมากเลยน่าจะบอกรักพี่คนนั้นไปถ้าถ้า คือตอนนั้นก็คือยังอายอยู่ไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกไม่กล้าอ่าบอกความรู้สึกไป แต่ถ้าเจออีกเนี่ยจะบอกเลยว่าเออนางมีความรู้สึกยังไงกับพี่ผู้ชายคนนั้นนะคะ ในช่วงที่นางกำลังปลื้มปิติอยู่นางก็ได้ยินเสียงผู้ชายอ่ะที่นางอ่ะแอบชอบน่ะที่ออกเดทครั้งแรกน่ะชมว่าโอ้โหนางสวยนางสวยมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้พอชมไปสักพักเสียงผู้ชายคนนั้น ก็เหมือนกับคือปากบอกว่าชมแต่แต่แต่เหมือนกับนางไปได้ยินความคิดของผู้ชายคนนั้นในหัวของผู้ชายคนนั้นบอกว่าหืมนี่ผู้หญิงคนนี้เชื่อด้วยเหรอที่ฉันที่ฉันชมว่านางสวยเนี่ยโอ้โหนางไม่ดูสารรูปตัวเองเลยเนาะ โอ้โหแล้วชุดที่ใส่มานะก็ดูบ้านนอกบ้านนอกอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ทำให้นางเฮ้ยแบบรู้สึกตกใจ รู้สึกตกใจแล้วทีนี้พอสักพัก มันก็มีเสียงมีเสียงคนอื่นมีเสียงพ่อกับแม่ แบบเหมือนกับปากชมนางแต่ในความคิดในหัวเขาเขาไม่ได้ชมจากใจไงเหมือนแบบอ่าปาก ปากชมแต่ความคิดมันสวนทางกับไอ้คำที่เขาชมนางนะคือเหมือนนางได้ได้ยินในความคิดของพวกเขาพ่อกับพ่อกับแม่ก็ ก็ได้ยินแม้แต่ความคิดของพ่อแม่ว่าโอ้ยเนาะส่งเรียนเปียโนมาตั้งสิบปีเล่นได้แค่นี้เองเหรอทำได้แค่นี้เองเหรอแล้วทีนี้ก็เสียงเพื่อนๆพวกนางก็หัวเราะบอกว่าอุ้ยเนี่ยน่าขำเนาะใส่เสื้ออ่าอ่ากันหนาวก็บ้านนอกบ้านนอกพอเราชมหน่อยทำเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนนางเชื่อเนาะเหมือนนางเชื่อเราว่าเสื้อของนางนี่แบบว่าเป็นผู้นำแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยคิดได้ยังไงวะน่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงเพื่อนหัวเราะมันทำให้นางแบบมันทำให้นางเหมือนเหมือนจะเป็นบ้าบอกเฮ้ยเฮ้ยคือเหมือนได้ยินความคิดของคนอื่นนางก็เลย อ่านางก็เลยพยายามอยากจะออกออกไปจากห้องลองชุดนั้นน่ะไอ้ช่วงที่นางอ่ายังเคลิ้มอยู่กับอ่าคำนั้นนะมันก็มีคนทั้งเคาะประตูทั้งทั้งทั้งหมุนหมุนลูกบิดนะคะคือลูกบิดมันจะกึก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 มันไม่ใช่ลูกบิดอย่างนี้นะมันเป็นเหมือนไม้จับแล้วก็ดันขึ้นดันลงอย่างเงี้ยมันจะเปิดได้ใช่ไหมคะทั้งเคาะทั้งอย่างเงี้ย นางก็เลยจะออกไปก็ไปหมุนแต่ทีนี้มันล็อกมันเหมือนมันเขาล็อกจากข้างนอก ทีนี้ไอ้คนข้างนอกก็เคาะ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 เหมือนให้นางออกนางก็พยายามจะออกแต่นางออกไม่ได้เหมือนเหมือนแบบประตูมันล็อกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็ดึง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 ทั้งดึงทั้งเขาบอกย่าทั้งร้องทั้งตะโกนเลยไอ้เสียงพวกนั้นน่ะที่ติฉินนินทานางในความคิดของพวกเขาจากความรู้สึกของพวกเขาจริงๆเนี่ยมันก็ยิ่งดังก้องดังก้องในหัวของนางมันก็ยิ่งทำให้นางเหมือนจะเป็นบ้าเลยอ่ะคือคืออยากจะหนีจากจุดนี้คืออยู่ไม่ได้ละอยู่อยู่ไม่ไหวละก็เคาะร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะมาเปิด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 ให้ฉันด้วยเปิดให้ฉันด้วยอะไรใครก็ได้เปิดให้ฉันทีอะไรอย่างเงี้ย พอสักพักอ่าอีกตอนที่นางทุบอย่างเงี้ยมันก็ไอ้ทุบเนี่ยก็กลายเป็นช้าลงช้าลงช้าลงและผิวหนังของนางที่นุ่มๆนิ่มอะไรเงี้ยก็กลายเป็นแข็งกระด้างเหมือนพลาสติก เหมือนพลาสติกนะคะและนางก็แบบว่าหยุดก็คือเหมือนนิ่งไปเลย แล้วทีนี้มันก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ถือผ้ามาเหมือนกันมายืนอยู่หน้าห้องลองชุด และและนางก็เปิดเปิดห้องลองชุด ประตูก็อ้าออก และทีนี้พอช่วงประตูอ้าออกมันก็จะเห็นเงาพวกหุ่น พวกหุ่นอ่าเหมือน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 สาวออฟฟิศคนแรกอะ อยู่ข้างในและหนึ่งในหุ่นนั้นอะก็มีสาวออฟฟิศอะยืนอยู่ก็คือสรุปแล้วนางก็กลายไปเป็นหุ่นโชว์ในร้านนั้นนั่นแหละทำไมถึงไม่มีคนอยู่ในร้านนั้นก็คือกลายเป็นหุ่นทุกคน คนที่ไม่เชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วกฎเขาก็บอกอยู่แล้วว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งชุดนะคะ ก็ไม่เชื่อฟังเองนะคะพอไม่เชื่อฟังเองก็กลายเป็นหุ่นเฝ้าร้านไปซะเลยชอบลองนักนะคะก็คลิปนี้ป้าเพรชชี่ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเวลาบางทีเขามีป้ายอะไรบอกก็นะคะก็อย่าไปไปฝืนทำนะคะเพราะว่ามันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย